ก็สวัสดีมิตรรัก nubwo ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับการรีวิวอุปกรณ์ gaming อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะฮะเป็นเมาส์ gaming กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราไม่ค่อยได้เห็นเมาส์เท่าไหร่นะฮะ ก็ในวันนี้นะครับผมสำหรับ nubwo X นะครับได้มีเมาส์อีกรุ่นหนึ่งนะครับมาปรากฏกายให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นเมาส์มีรูเรียกได้ว่าเป็นอันแรกของ nubwo X เลยก็ได้นะครับ ไม่รวม nubwo นะ <laughs> nubwo X ก็มีกับเขาบ้างแล้วนะครับ มันคือรุ่น X42 solaka นั่นเองนะครับ Gaming Mouse นี่เลยนะฮะ เป็นเมาส์แบบมีรูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเจาะสเปคแล้วก็ฟังก์ชันกันนะครับว่ามันมีอะไรทำอะไรได้บ้างนะฮะ ส่วนนี้ผมขอรีวิวเป็นตัวสีขาวแล้วกันนะครับเรามาดูตัวกล่องก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเมาส์เห็นชัดเจนนะครับผมนี่ลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นเมาส์มีรูแบบนี้นะครับ เป็นรูที่เป็นแบบว่าไม่ใช่แบบวงกลมนะ เป็นแบบข้าวหลามตัดไม่ใช่หกเหลี่ยมเหมือนเจ้าอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ของเรามาเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีโลโก้ nubwo ตรงกลางแบบนี้นะครับพื้นหลังเล่นสีสันต่างๆนานานะครับ ให้รู้ว่าตัวนี้เป็นเมาส์ RGB มีไฟนั่นเองนะครับ ด้านหลังบอกฟังก์ชันแล้วก็สเปคประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีละกันนะครับ จะได้ลงลึกกันไปเลยเนาะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ Spectrum Lighting นะฮะ แล้วก็ Macro ก็คือแน่นอนว่า Mouse Gaming แบบนี้ขาด Macro ไม่ได้นะครับผมสามารถตั้ง Macro ได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ข้างในกัน แกะมานะครับก็จะเจอกับกล่องสีชมพูแบบนี้ก่อนเลยนะ แล้วก็เป็นตัวเมาส์ด้านในแน่นอนนะครับจะต้องมีใบ manual แบบนี้นั่นเองนะครับ บอกการใช้งานต่างๆนานานะครับ ฟังก์ชันก็มีให้ในนี้ครบถ้วนเลยนะ ต่อมาก็เป็นใบ warranty card แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นใบอ่อนๆนะครับผม แต่นี้เป็นกระดาษแข็งแล้วนะครับ ประกันของตัว X42 ในเมื่อเป็น nubwo X นะครับ ก็จะรับประกัน 2 ปีนั่นเองนะฮะ ส่วนต่อมาเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะครับ สติกเกอร์ 2 แบบอันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะ อันนี้เราเหลือเป็นแผ่นเล็กเท่านี้นะครับ ดูแบบว่ามินิมอลเท่ๆดีนะฮะ หมดแล้วสำหรับของในกล่อง เดี๋ยวเรามาดู X42 กันนะ โอเคครับ นี่คือตัวเมาส์ X42 นั่นเองนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะ นี่ โอ้โห ให้ดูเต็มๆก่อน เอาเป็นว่าผมไม่ตัดสินแล้วกันให้ดูกันเอาเองนะครับ ว่ามันสวยงามตามที่ทุกท่านต้องการหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามันสวยงามมากๆเลย ทรงมันค่อนข้างดีมากๆ มาดูตัววัสดุก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นพลาสติก ABS เช่นเดิมเลยนะครับ ตัวผิวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ matte นะ เป็นผิวด้านๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบผิว matte ไปทั้งหมดตัวเมาส์เลยนั่นเองนะครับ นี่ แต่มันไม่ได้สากนะ มันเป็นด้านๆเลยนะครับ ไม่มันนะ ไม่มัน มันจะมีตรงมันๆก็แค่ตรง DPI ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับผม forward backward แล้วก็ macro ตรงนี้หรือ fire key นะครับผม ตัว layout ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบว่ามีความลาดเอียงนิดนึงนะ แต่ว่าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หรือว่า ergonomic แน่นอน เวลาจับไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเอียงๆนิดนึงนะ เอียงมันจะเป็นเอียงทางขวาแบบนี้เนาะ slope ไปประมาณ 20 องศานะครับ ก็เป็นเมาส์ที่ถือว่ามีขนาดค่อนข้างปานกลางเลยก็ว่าได้นะครับ ไปปานกลางค่อนใหญ่ไปเลย แต่สำหรับบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับเมาส์ที่มีความลาดเอียงแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางทีนิ้วอาจจะตกได้นะครับบางทีนิ้วอาจจะตกแบบนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ คือเมาส์เวลาจะเลือกซื้อมันอยู่ที่การจับของเราจริงๆนะครับ ว่าเราถนัดแบบไหน บางคนอาจจะถนัดแบบนี้สุดๆเลยก็ว่าได้นะ ต้องเราไปจับดูก่อนสำหรับปุ่มของเขานะครับก็จะมีประมาณ 7 ปุ่มด้วยกันนะครับ เราสามารถตั้งค่ามาโครหรือจะปรับเป็นปุ่มอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวา 1 2 scroll mouse 3 DPI 4 Fire Click 5 Forward Backward 6 7 นะครับผมตั้งได้ทั้งหมดเลยนะ ตัวรูก็จะมีแค่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเล็กๆแค่นี้เองนะ ไม่ได้แบบเต็มตัวเมาส์อะไรขนาดนั้นนะ อ่ะมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างก็จะมีพื้นผิวที่เป็นตัดเส้นแบบนี้นะครับผมนี่ feet pad 4 บริเวณด้วยกันนะครับ ด้านบนด้านล่างแล้วก็ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเซนเซอร์ของเขานะครับ optical sensor นั่นเองนะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ เอาไปเล่นเกมแนว FPS หรือเอาจริงๆแนวอื่นเลยก็ได้หมดเลยนะสำหรับเมาส์ตัวนี้ ตัวสายก็เป็นสายถักนั่นเองนะครับผมเป็นสายถักเลยนะครับ สีขาวแบบนี้นะ ก็จะปรับเปลี่ยนตามสีที่เราเลือกซื้อนั่นเองนะครับ น้ำหนักของเขาก็จะอยู่ที่ 78 กรัมนั่นเองนะครับ ความยาวสายจากที่ผมดูนะครับ น่าจะประมาณ 1.5 เมตรนะครับ โดยประมาณนะ ถือว่าใช้งานได้เลยนะ พอร์ตก็เป็น USB ปกติเลยนะครับ หัวเงินแบบนี้เลยอ่ะมาดูในส่วนของสเปคต่างๆนะครับ เริ่มกันที่ DPI ก่อนเลยนะครับผม DPI ตัวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 1,200 DPI นะครับ ไปจนถึง 7,200 DPI เลยนะฮะ แล้วก็ตัว polling rate นะครับจะอยู่ที่ 125 Hz นั่นเองนะครับ แล้วก็จำนวนการคลิกนะครับ สามารถคลิกได้ 5 ล้านครั้งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆโดยประมาณนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูไฟกันดีกว่า เพราะว่าไฟตัวนี้นี่มันสวยงามจริงๆนะครับ ไปดูกัน โอ้โห สวยมากตัวนี้นะครับ ไฟสว่างสุดๆเลยนะฮะ นี่ หลายคนก็จะถามว่าไฟสว่างขนาดนี้ร้อนมือไหมพี่ ต้องบอกว่าไม่ร้อนเลยนะครับผม เพราะว่าตัวไฟเนี่ยเขาไม่ได้รอดออกมาแบบว่าตรงๆเลยนะครับ เขายังมีเหมือนจะมีแผ่นกั้นแบบว่าโปร่งแสงนิดหนึ่งนะครับทำให้ไฟเนี่ยไม่ได้ออกมาแบบทั้งหมดนั่นเองนะ แต่ว่ายังให้ความสว่างที่เยอะอยู่นะครับ บางรุ่นบางตัวเนี่ยบางแบรนด์นะครับเขาก็จะเป็นไฟแบบว่าทะลุออกมาเลย ไม่มีอะไรมากั้นนะครับผม ทำให้มือร้อนเนาะแต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหมดปัญหานั้นเลยนะครับผมไม่ร้อนมืออย่างแน่นอนนะครับทีนี้ลองปรับ DPI ดูปรับ DPI ก็จะมีไฟขึ้นตามปกติเลยนะครับนี่ปุ่มนุ่มมากปุ่ม DPI มันนุ่มมากตรงนี้นะแต่ไฟสว่างจริงตัวนี้แล้วไฟแบบเด่นทุกเฉดทุกสีจริงๆนะครับเรามาลองความรู้สึกของ scroll mouse นะครับก็จะเป็นชั้นๆคลื่นๆปกตินะครับก็จะมีแบบว่าสัมผัสได้เลยว่ามันมีเป็นขั้นๆอยู่นะครับผมนี่ ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้สุดยอดมากทีนี้เราฟังเสียงคลิกกันดูดีกว่านะครับว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะไป จากที่ฟังเสียงคลิกไปนะครับก็ทำให้รู้ว่าเมาส์ตัวนี้นี่เสียงกดนี่คือลั่นมากนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ลั่นจนเกินไปจนแสบหูอะไรขนาดนั้นนะผมว่ามันกำลังพอดีนะครับยังไม่ข้ามเส้นของว่ารำคาญไปแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของเมาส์มีรูตัวนี้นะครับก็คือการทำความสะอาดนะครับไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆที่สิ่งสกปรกจะเข้าไปในตัวเมาส์ได้นะครับอย่างที่บอกไปเขามีตัวกั้นเป็นแบบโปร่งแสงมาให้นะครับทำให้ตัวฝุ่นเนี่ยมันไม่เข้าไปข้างในนั่นเองนะครับซึ่งหมดปัญหาไปเลยนะครับผมสำหรับฝุ่นหรือว่าอะไรที่มันจะเข้าไปนะฮะไม่มีอย่างแน่นอนนะฮะหรือถ้ามีนะครับผมมันก็จะอยู่แค่ตามร่องใกล้ๆเราแค่นี้ซึ่งมันทำความสะอาดได้ง่ายมากกว่านั่นเองแล้วก็ในส่วนของสีไฟนะผมโหมดไฟเราสามารถปรับได้ที่ตัวเมาส์เลยนะครับเพียงแค่เรากดตัว forward หรือ backward ก็ได้นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม DPI ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟเลยปึ๊บนี่แบบนี้นะครับปึ๊บ เขาจะเป็นเปลี่ยนโหมดไฟมาให้ นี่หรือว่าจะกดตัว forward ก็ได้นะครับปึ๊บแล้วก็กด DPI ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันปึ๊บ ชึบ ซึ่งโหมดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับหรือว่าจะทำในซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะสามารถปรับ DPI ปรับโหมดไฟหรือว่าใส่มาโครอะไรอย่างนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์กันต่อเลยนะครับมาต่อกันที่ซอฟต์แวร์เลยนะครับนี่คือหน้าตาซอฟต์แวร์ของตัว X42 นั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยนะฮะด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นการเซตปุ่มต่างๆนั่นเองนะครับมี7ปุ่มอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับใน1ปุ่มเนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้นะครับเพียงแค่เราคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับนี่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับอยากจะเปลี่ยนปุ่ม Rapid Fire ตรงนี้ให้เป็น left click middle click right click หรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่ทุกท่านต้องการนะครับมีให้ในนี้ทั้งหมดแล้วส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโปรไฟล์ของเขานั่นเองนะครับที่สามารถปรับแต่งได้นะครับเป็นเกมอัน1เกม2 media นะครับเราสามารถสลับโปรไฟล์ตรงนี้สำหรับคนที่แบบว่า ใช้เมาส์ร่วมกับคนอื่นนะครับ ก็สามารถมาปรับเล่นตรงนี้ได้นะครับ ให้เป็นของเราเองนะครับ ให้เป็นโปรไฟล์ของเราเองเนาะหรือว่าจะทำการเซฟพวกโปรไฟล์เอาไว้ก็ได้นะครับ ก็คือเราต้อง export โปรไฟล์ที่เราเคยตั้งไว้ก่อนนะครับ พอ export เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเก็บไฟล์นั้นเนี่ยเอาไว้ใช้ในที่อื่นได้ด้วยนะครับผม เพื่อที่ข้อมูลของเราที่เราตั้งไว้เนี่ยจะได้ไม่หายไปนั่นเองเนาะ พอเราเซตต่างๆนานาเสร็จปุ๊บนะครับ อย่าลืมกด apply ด้วยนะฮะ อ่ะ Music Lighting ตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถมากดได้นะ อันนี้ก็คือมันจะเล่นตามเสียงเพลงที่เราเปิดอยู่เลยนะครับผมนะนี่ก็ลองมาเล่นกันดูเนาะ ส่วนต่อมาผมขอข้ามมาโครไปก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูกันที่ performance กันก่อนเนาะ อันนี้ปรับ mouse sensitive นะครับ อยากให้การทำงานของเมาส์ตอบสนองดีแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็ปรับไปสุดได้เลยนะ มันจะได้ว่าทันท่วงทีที่เราใช้งานนะครับสำหรับเกมเมอร์ต่างๆ อันนี้ก็คือปรับสุดไปได้เลย ก็จะแบบว่าตอบสนองได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนนี้เป็น double click speed นะครับ ก็คือการที่เรากด double click เนี่ยแบบเนี้ยนะ เราก็จะสามารถเซตได้ว่าให้มันตอบสนองไวแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ที่ 50 millisec นั่นเองนะครับ สูงสุดที่ 300 millisec นั่นเอง ต่อมาก็ scroll speed นะครับผม ตรงนี้ก็เอาไว้ปรับตัว scroll mouse นั่นเองนะครับว่าอยากให้ scroll mouse ไวขนาดไหนนะครับ มาปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็น DPI control นะครับ นี่ อันนี้คือจากที่ผมบอกไปว่ามันเริ่มที่ 1,200 ถึง 7,200 เนี่ยก็คือมันไม่ได้เริ่มขนาดนั้นนะ 1,200 เนี่ยเราสามารถมาปรับแต่งให้มันลดลงได้อีกนะ นี่อย่างเช่นตรงนี้เราก็ปรับลงไปอีก นี่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ 200 นั่นเองนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 7,200 อันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ โอเค หน้านี้หมดไปนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ไฟกันบ้างนะฮะ นั่นก็คือ backlight นั่นเองนะครับ โหมดเยอะมากสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับผมนี่โหมดไฟคือแบบเราสามารถเล่นได้แบบอิสระมากๆเลยนะครับผม Light on ปรับความสว่าง ปรับสีต่างๆ นานานะครับ Come Straight Neon พวกนี้นะครับ ปรับได้หมดเลยนะหมดไปนะครับผมต่อมาที่มาโครกันบ้างเนาะก่อนที่เราจะตั้งมาโครนะครับผมเราจะต้องทำการกดสร้างโปรไฟล์มาโครก่อนนั่นเองนะครับนั่นคือคลิกขวาที่บริเวณ macro list ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม new macro group นะครับ กดไปปุ๊บตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็มากด add a new macro มันก็จะสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะลอง record ดูนะครับเรากด record ไปปุ๊บ ASDF เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด stop ได้เลยทีนี้เรามาดูกันว่าเราสามารถปรับอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราก็มาสามารถความไวของมันได้นะผมหรือว่า delay ของมันนั่นแหละที่ทุกคนเรียกกันนะครับ แล้วก็มากด edit ตรงนี้ เราสามารถปรับได้ต่ำสุดที่0 millisec กันเลยทีเดียวนะครับ ต้องมาแก้รายตัวเนาะหรือเราจะทำการแทรกอีเวนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็มา ดูแล้วกันนะฮะ เสร็จปุ๊บเรามาดูบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็คือมันใช้งานแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างอันแรกนี้นะครับ Cycle until the key release ก็คือเมื่อเรากดปุ่มที่เราเซตมาโครเอาไว้นะครับ กดค้างไปเนี่ยมาโครจะเล่นถูกไหมแต่ถ้าเราอยากให้มาโครหยุดเราก็ต้องทำการปล่อยปุ่มปุ่มนั้นออก เพื่อทำการให้มาโครหยุดนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือเมื่อเราจะใช้มาโครนะครับ เราจะต้องกดปุ่มมาโครนั้นไปก่อนทีหนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วถ้าเราอยากยกเลิกนะครับผมเราก็ต้องทำการกดปุ่มนั้นย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการหยุดของมาโครนั่นเอง ส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือการเซตมาโครว่าเราจะให้มาโครเนี่ยเล่นไปทั้งหมดกี่รอบนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับเผื่อว่ามือบอนนะครับผมไปตั้งหลายรอบนี้ก็คือหยุดยากเลยนะก็ต้องดูกันดีๆนิดนึงนะครับส่วนนี้เป็นโหมดพิเศษของ PUBG เลยนะครับผมนี่ก็คือ สามารถดูปืนต่างๆนานานะครับ ให้มันมีค่าต่างๆที่เราสามารถปรับได้นะฮะนี่SCAR ก็มาว่ะ Uzi ก็มาว่ะนี่ปรับ Sweep Pressure ตรงนี้นะครับตั้งแต่1ถึง99กันเลย แล้วก็ ปรับ Delay ต่างๆ ปรับ Repeat ปรับ Fire Mode นะฮะ นี่ทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันเนาะเสร็จเรียบร้อยถ้าเราตั้งไว้แล้วนะฮะก็มาที่ Button ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการฝังปุ่มไปได้เลย สมมติว่าตั้งไปที่ปุ่ม Rapid Fire ตรงนี้นะครับ เราก็หาคำว่า Macro ตรงนี้นี่ ก็จะอยู่ใน New Macro Group แล้วก็ Macro ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย มันก็จะเป็นปุ่มที่เราต้องการแล้วนะฮะแค่นี้เลยง่ายๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาโครไม่ได้เอาไว้เล่นเกมอย่างเดียว คือใครจะสามารถเอาไป adapt สำหรับการใช้งานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับซอฟต์แวร์นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเมาส์ X42 SOLAKA ตัวนี้นะครับ อย่าลืมว่ามี 2 สีให้เลือกนะครับ สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับ สวยทั้งคู่เลยอันนี้ และใครที่ต้องการหาสั่งซื้อนะผมสามารถหาสั่งซื้อได้ตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะฮะ หรือว่าจะเป็นร้านสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ Lazada Shopee ต่างๆ ตอนนี้มีให้หมดแล้วนะครับ และถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะครับผม nubwo X Official นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ